รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ คุณพ่อกับทีมงานอยู่ที่รัฐปาปัวตะวันตกของประเทศอินโดนีเซียเป็นวันที่สาม นับว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จอีกวันหนึ่งของการไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับนกปักษาสวรรค์นะคะ คุณพ่อบอกไว้ต้นรายการว่าเมืองนิมโบแคลงมีนกปักษาสวรรค์สี่ชนิด คุณพ่อได้พบไปแล้วสองชนิดเป็นนกชนิดอะไรคะ
นกปักษาสวรรค์ที่เราได้พบสองชนิดนะ ก็ได้แก่ นก Lesser Bird of Paradise แล้วก็ Pale Bill Sickle Bill ชนิดแรกที่พบเนี่ยกำลังเลือกคู่อยู่นะ มีตัวผู้สองตัว แล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้เนี่ยมีขนและก็หางเนี่ยสีขาวยาวสวยงามมากเลย ส่วนชนิดที่สองพบตัวเดียว แล้วก็พบได้แค่สิบวินาทีเท่านั้น แล้วก็บินจากไปเลย เขามีปากโค้งยาวเหมือนเคียว ก็ถึงได้ชื่อว่า นกปักษาสวรรค์ปากเคียว
เช้ามืดวันที่สามคุณพ่อก็ได้พบอีกชนิดหนึ่งชื่ออะไรคะ
เป็นนกปักษาสวรรค์ซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษว่า twelve Wire Bird of Paradise ถ้าแปลเป็นไทยก็คือนกปักษาสวรรค์หางลวดสิบสองเส้น
เป้ได้เห็นภาพที่คุณพ่อถ่ายมาทั้งสวยแล้วก็แปลกตามาก ซึ่งออกรายการไปเมื่อตอนที่แล้ว อาจจะมีท่านผู้ชมหลายท่านยังไม่เห็นนะคะ ขอให้คุณพ่อช่วยเล่าอีกสักครั้งนะคะ แล้วก็ขอขอชมภาพอีกครั้งด้วยค่ะ
เอาได้สิ แล้วจะให้ชมภาพได้ด้วย นกปักษาสวรรค์มีทั้งหมด สี่สิบสอง ชนิด ถือว่าเป็นผลงานน่ามหัศจรรย์อย่างยิ่งของธรรมชาติ และแตกต่างกันแต่ละชนิด ดังตัวอย่างของนกปักษาสวรรค์หางลวด สิบสอง เส้น ที่นำภาพมาให้ชม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมธรรมชาติจึงสรรสร้าง ให้มีหางยาวแข็งเหมือนลวด ออกมาจากข้างตัวนกตัวผู้ข้างละหกเส้น รวมสองข้างเป็น สิบสอง เส้น ซึ่งเป็นที่มาของชื่อนก นกตัวผู้มีลีลาการเลือกคู่ ด้วยการยกปีกทั้งสองข้างขึ้น เพื่อให้ตัวเมียเห็นอกและลำตัวสีเหลืองสวยงาม เมื่อตัวเมียเข้ามาใกล้ ตัวผู้ก็จะใช้ขนลวดทั้ง สิบสอง เส้น สัมผัสที่ใบหน้าของตัวเมีย ถ้าตัวเมียพอใจก็จะอยู่เป็นคู่ด้วย แต่วันนั้นมีตัวเมียโผล่มาตัวเดียว อยู่ไม่ถึงสิบวินาทีก็บินจากไป และไม่กลับมาอีก ในที่สุดตัวผู้ก็บินกลับไปรังตามลำพัง
ดูนกปักษาสวรรค์หางลวด สิบสอง เส้นกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ คอยลุ้นว่าตัวเมียจะยอมเป็นคู่ไหม หลังจากที่คุณพ่อได้พบนกปักษาสวรรค์ชนิดที่สามแล้ว ได้ออกตามหานกปักษาสวรรค์ชนิดที่สี่ไหมคะ
ขอไปสิ เส้นทางเนี่ยนะ สมบุกสมบันมากเลย เดินขึ้นเขาตลอดนะ เพื่อจะไปยังที่อยู่อาศัยของนกปักษาสวรรค์ King Bird of Paradise ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คงเป็นนกปักษาสวรรค์ราชา
คุณพ่อเล่าให้ฟังสิคะ แล้วก็ขอชมภาพด้วยนะคะ
ผมกับทีมงานลงจากหอดูนก ซึ่งเราใช้เป็นบังไพรปักหลักถ่ายภาพ นกปักษาสวรรค์หางลวด สิบสอง เส้น เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เดินลึกเข้าไปในป่า มุ่งหน้าไปยังที่อยู่อาศัยของนกปักษาสวรรค์ชนิดที่สี่ คือ King Bird of Paradise หรือนกปักษาสวรรค์ราชา ซึ่งอเล็กซ์บอกว่าใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมง ในที่สุดเราก็มาถึงบังไพร ซึ่งยกจากพื้นสูงจากพื้นดินหนึ่งเมตร เพื่อไม่ให้เราต้องแหงนคอถ่ายภาพมากเกินไป เนื่องจากนกปักษาสวรรค์ราชาจะอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่ห่างออกไปราวหนึ่งร้อยเมตร พวกเรานั่งรอเงียบๆได้สามสิบนาที อเล็กซ์ก็ยกมือชี้ไปที่จุดหนึ่งบนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น เรามองตามก็พบนกชนิดหนึ่ง ขนาดเพียงสิบหกเซนติเมตรเท่านั้น กระโดดไปมาบนกิ่งไม้ซึ่งมีใบไม้บังอยู่บ้าง ทำให้ยากต่อการโฟกัสกล้อง แต่ก็ได้ภาพกันมาถึงแม้จะไม่ชัดบ้าง ไม่ได้ทั้งตัวบ้าง อเล็กซ์จึงเปิดหนังสือนกของนิวกินีให้ดู และบอกว่าเป็นตัวผู้ ขนสีแดงทั้งตัว ยกเว้นอก ซึ่งเป็นสีขาว หางเรียวยาวเหมือนลวดมีสองเส้น ปลายของหางแต่ละเส้นเป็นขนสีเขียวมรกต ขดเป็นแผ่นม้วนเข้าหาภายใน ภาพที่ผมถ่ายได้มาเห็นปลายหางลวดไม่ชัด จึงนำภาพในหนังสือนกรวมทั้งภาพวาดของตัวผู้และตัวเมียมาให้ชมเราพบแต่ตัวผู้ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียซึ่งมีขนาดสิบเก้าเซนติเมตร ตัวเมียไม่มีหางลวด มีขนสีน้ำตาล อกสีขาวมีลายสีน้ำตาลเรียงขวางอกเป็นแถวลงมาถึงก้นเมื่อถ่ายภาพกันพอแล้ว พวกเราก็เดินบุกป่ากลับไปที่พัก หมดกิจกรรมในช่วงเช้า
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
ในที่สุดคุณพ่อกับทีมงานก็ได้พบและได้ภาพนกปักษาสวรรค์ครบทั้งสี่ชนิดที่นิมโบแคลงที่ปาปัวตะวันตกตามที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็อีกวันครึ่งที่เหลือมีกิจกรรมอะไรไหมคะ แล้วก็ได้พบนกปักษาสวรรค์อีกไหมคะ
คือเราได้พบนกปักษาสวรรค์สองชนิดในตอนเช้านะ ก็คือ นกปักษาสวรรค์หางลวดสิบสองเส้น และนกปักษาสวรรค์ราชา ส่วนในช่วงบ่ายหลังอาหารกลางวัน เราก็เดินถ่ายภาพนกใกล้บ้านพัก ก็ได้พบนกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นนกถิ่นเดียวของ ปาปัว ก็เดี๋ยวจะตามไปดูว่าเราพบนกอะไร หลังจากนั้นก็พักผ่อนที่บ้านพัก เพราะว่าในช่วงบ่ายเนี่ยอากาศร้อนมาก นกก็ไม่ออกมา เราก็รอจนถึงบ่ายสี่โมง ก็เดินไปที่หอดูนก เพื่อจะดูนก แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าได้พบนกอะไรบ้าง หลังอาหารกลางวัน ขณะพวกเราเดินออกจากห้องอาหาร ไกด์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ช่วยของอเล็กซ์มาบอกว่า มีนกถิ่นเดียวของเกาะนิวกินีชนิดหนึ่ง มากินผลไม้อยู่ใกล้ๆห้องอาหาร พวกเรามีกล้องพร้อมอยู่แล้ว เพราะเมื่อกลับจากไปถ่ายภาพนกปักษาสวรรค์ราชามา ก็มาทานอาหารกลางวัน ยังไม่ได้กลับไปบ้านพัก จึงถือกล้องเดินตามไกด์ไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ไกด์ชี้ให้ดูนกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวเล็กมาก ขนาด เก้า เซนติเมตรเท่านั้น มีชื่อว่า Red Cap Flower Pecker ถ้าตั้งชื่อไทยก็น่าจะเป็นนกกินดอกไม้หมวกแดง เพราะหัวสีแดงดูเหมือนสวมหมวกแดงซึ่งเป็นที่มาของชื่อ ตัวผู้มีอกสีแดง ตัวเมียมีอกสีมะกอก ตัวที่พบเป็นตัวเมีย กินผลไม้เป็นอาหาร สลับกับส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้วเป็นระยะระยะ เมื่อได้เวลาบ่ายสี่โมง อเล็กซ์ก็มานำเราเดินออกจากบ้านพัก มุ่งหน้าไปยังหอดูนก ซึ่งเคยไปมาแล้วในบ่ายวันแรกที่มาถึง เมื่อขึ้นไปบนหอ พวกเราก็แยกย้ายหามุมตั้งกล้อง และสอดสายสายตามองหานก ซึ่งแน่นอนที่สุด ทุกคนอยากพบนกปักษาสวรรค์ทั้งสี่ชนิดอีกครั้งหนึ่ง ช่างภาพทุกคนคิดเหมือนกันว่า ภาพที่ถ่ายได้ใหม่น่าจะดีกว่าภาพที่ถ่ายไปแล้ว นกตัวแรกที่พบเป็นนกพิราบ Pinnon's Imperial Pigeon เกาะอยู่บนต้นไม้ใกล้หอ มีขนาด สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งนับว่าเป็นนกพิราบขนาดใหญ่นอกจากนั้นยังได้พบนกเขาประเภท fruit dove ซึ่งกินผลไม้เป็นอาหาร คือ Orange Belly Fruit Dove ถ้าให้ตั้งชื่อไทยก็น่าจะเป็นนกเขากินผลไม้ท้องสีส้ม มีขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เซนติเมตร มีขนสีเขียวเกือบทั้งตัว ยกเว้นท้องซึ่งเป็นสีส้ม ชอบกินผลมะเดื่อมากเป็นพิเศษ เป็นนกถิ่นเดียวของนิวกินี นกอีกชนิดที่พบในบ่ายวันนั้นก็คือ Helmeted Friarbird ซึ่งเคยได้พบแล้วในวันแรกด้วยเหมือนกัน เกาะอยู่ที่ต้นไม้ต้นเดิม จึงไม่แน่ใจว่าเป็นนกตัวเดียวกันหรือไม่ มีชื่อภาษาอังกฤษซึ่งฟังดูแปลกหู เพราะถ้าแปลตรงตัวก็คือนกพระ เพราะ Fly คือพระคริสต์ นกชนิดนี้มีขนบนกระหม่อมขึ้นเป็นวงกลม ผมกับคณะลงจากหอดูนกเมื่อค่ำแล้ว และเดินกลับที่พักโดยผ่านบริเวณที่พบนกป่ากบปาปัวเมื่อคืนก่อน เพื่อถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่ง เราต้องรออยู่สักครู่ ขณะที่ผู้ช่วยไกด์ของอเล็กซ์ ช่วยกันส่องไฟฉายเดินหา ในที่สุดก็พบตัวหนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกับที่พบเมื่อคืนวานหรือไม่ พวกเราถ่ายภาพนกปากกบปาปัวตัวนั้นจนพอแล้ว ก็เดินกลับไปยังบ้านพัก เป็นอันสิ้นสุดกิจกรรมของวันที่สามที่ปาปัวตะวันตก ท่านผู้ชมครับ เมื่อผมกับคณะเดินทางไปถ่ายทำสารคดีที่ปาปัวตะวันตก เราก็หวังอย่างยิ่งที่จะได้พบนกปักษาสวรรค์ให้ได้มากที่สุด เฉพาะที่นิมโบแคลง ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือเนี่ย เราก็ไปพักที่นั่น สี่วันด้วยกัน ก็ที่นั่นมีนกปักษาสวรรค์อยู่ สี่ชนิด ในสามวันแรกเนี่ยครับเราได้พบครบทั้งสี่ชนิด ก็ได้แก่ Lesser Bird of Paradise Pale-billed Sicklebill หรือนกปักษาสวรรค์ปากเขียว ชนิดที่สามก็คือ นกปักษาสวรรค์หางลวดสิบสองเส้น และชนิดที่สี่ นกปักษาสวรรค์ราชา เราได้พบทั้งสี่ชนิดเนี่ยในสามวันแรกนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นเราก็ยังได้พบ นกเงือก หรือ Blyth's Hornbill ซึ่งเป็นนกเงือกชนิดเดียวของเกาะนิวกินี เราก็ได้พบทั้งตัวผู้และตัวเมีย แต่ในวันที่สามนี่ แต่มีนกอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งผมกับทีมงานได้พบและก็ถ่ายรูปไว้ เป็นนกซึ่งมีขนาดเล็กมากครับ เรียกว่าเล็กที่สุดจริงๆ ก็เกาะอยู่ที่ต้นไม้ใกล้ๆห้องอาหาร เราเดินออกมาไกด์ก็ชี้ให้ดู พวกเราก็ไปถ่ายภาพกัน มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Red Cap Flower Pecker ถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่า นกกินดอกไม้กระหม่อมแดง ที่ว่าเรียกกระหม่อมแดงเพราะว่าบนกระหม่อมเนี่ยมีสีแดงและมองดูเหมือนสวมหมวกแดงครับ ก็เลยให้ชื่อว่า Red Cap Flower Pecker ก็เป็นนกขนาดเล็ก แล้วก็ไม่เคยพบมาก่อนครับ แล้วก็ไม่มีในประเทศไทยด้วย ก็สรุปว่าผมกับทีมงานได้ประสบความสำเร็จ เราได้พบนกตามเป้าหมายของเราแล้วในสามวันแรกครับ ส่วนวันที่สี่เราจะพบอะไรนั้นก็ต้องรอดูในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อน แต่ก่อนจากกันผมต้องขอขอบคุณไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ